ยืมไฟแช็กกันดิ
ติดอยู่ลงนะ
อ่าตอนนี้นะครับเราจะทำการเอาผึ้งนะครับผม
เขาบอกว่าให้รูปเอารูปเอารถ
อันนี้เป็นรังนะครับผึ้งได้มาทำรังอยู่ที่ ก๊อก ก๊อกน้ำนะครับ
มันอยู่จนมันใหญ่
นี่นะครับ เจ้าหน้าที่จากฮุกสามหนึ่งนะครับจะมา ดำเนินการ เชิญผึ้งออกไปจากห้องนะครับ นี่จุดธูปก่อนนะครับทำพิธีก่อน บอกกล่าว
บอกกล่าว
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม
เอาเอาเอามาให้หน่อย
อ่ะบอกกล่าวว่า
บอกกล่าวธูปสี่ดอกแกเคยเห็นไหมเช่
ไม่เคยหรอกครับมีแต่นี่เลย
ไม่เคยนะมีธูปสามดอกเจ็ดดอกเก้าดอกนะวันนี้ธูปสี่ดอกพอดีนะครับพิเศษนะครับ
อันนี้ทูบสี่ดอกพิเศษพิเศษ
นี่เครื่องป้องกันนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับผม
ครั้งแรกใช่ไหม แม่มันอาจจะอยู่ที่แม่ถอดแม่แป๊บเดียว
ตามเลยค่ะตามเลย
ตามไหมเดี๋ยวจะปิด
มันมันจะมาทำร้ายผมไหมนะ
มันก็ถ้ามันปุ๊บมันก็จะอย่างนี้
ไม่ก็ได้เลยเดี๋ยวปิดประตูห้องให้อยู่รวมกันนั่นแหละ
มัน กาดมวยนี่เอาเลยใครมาทำหล่นเต็มอ่ะ
ปิดประตูห้องเลยอยู่รวมกันเลย
มาดูเลยเช็ดไปแล้วดอก อันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่ที่อยู่ ไปอยู่ที่อื่นนะ มันไม่ใช่ที่อยู่พวกเธอนะครับ ไปหาอยู่ที่อื่น
นี่นะครับผม หัวน้ำหวานมาแล้วจ้า
น้ำหวานไม่ค่อยมีน้ำหรอกเช็ดนี้ได้แบบมันจะล่างแล้ว
อ๋อมันกำลังจะไปนะ
ก็เลยปล่อยมันอยู่นานแหละ
อืมมันกำลังจะไปแล้ว
โอเคครับจบภารกิจครับผม
ผมไล่มันก่อน
จากฮุกสามหนึ่งบำเหน็จครับ
ส่งรูปไปด้วย